โอเคครับขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ขอโทษด้วย วันนี้ต้องเลื่อน stream นะครับ ก็คือวันนี้มันมีปัญหาอยู่ 2 อย่าง ถ้าเคยดู stream แรกจะรู้สึกว่ามัน lag ถูกปะนะครับ ที่มัน lag อ่ะ ไม่ใช่ว่าเครื่องนะ จริงๆมันน่าจะเป็นเพราะเน็ตนะครับ คือเน็ตเนี่ย คือปกติผม stream bitrate เนี่ยผมจะอยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 ถูกไหมครับ ก็คือผม stream ไปอ่ะมันบอกว่าให้ผมลด bitrate แล้วก็ stream มัน lag ก็นั่นก็หมายความว่าเน็ตผมเนี่ยไม่พอในการ stream bitrate เท่าเดิมนั่นเอง ผม stream ที่2ผมก็เลยต้องลด bitrate แต่ stream ที่2มันก็เสือกมีปัญหาอีกนะครับขออภัยในความหยาบเนาะก็คือ stream ที่2เนี่ย คือถ้าเกิดใครอยู่ท้าย stream นะ จอโปรแกรมจำลองผมเนี่ยมันจะเล็กลงนะครับ แล้วมันไม่มีปุ่มขยายเว้ย มันมีแค่ปุ่มปิดกับปุ่มพับอ่ะ แล้วคือผมไม่มีตัวเลือกผมเลยยอมปิด stream พรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งผมจะมาทุ่มหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในวันนี้นะ ขอโทษด้วยที่มีปัญหาในวันนี้นะครับ หวังว่าเน็ตจะไม่มีอะไรนะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะปรับ bitrate ให้กลับเท่าเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอโทษด้วยนะวันนี้นะฮะ และขออภัยในคำหยาบเมื่อกี้ด้วยนะครับ